สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการบานแฟร์ 2 ชั้น ใช้ในงานเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศนะครับ เครื่องมือที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยจะผสมผสานกันนะครับ ระหว่าง เครื่องบานแฟร์แบบลูกเบี้ยว กับเครื่องบานแฟร์แบบกดนะครับ แต่อุปกรณ์ที่เรามี ขึ้นมาเสริมก็คือในตัวของตัวอะแดปเตอร์นะครับ จะช่วยในการกด ปลายท่อทองแดงลงไปเพื่อที่ทำการบาน2ชั้นนะครับ หรือถ้าเราไม่มี ในตัวของ อะแดปเตอร์เนี่ยเราจะทำการบานแฟร์ 2 ชั้นได้อย่างไรครับ เดี๋ยวเชิญไปดูการสาธิตครับ สวัสดีครับ ผมครูกิจจา วันนี้จะมาสาธิตการบานแฟร์ 2 ชั้นที่ใช้งานเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศ การบานแฟร์ 2 ชั้นนี่จะใช้ในกรณีที่เราใช้ท่อบาง หรือ เราจะเสริมความแข็งแรง วันนี้จะมีการสาธิต โดยการใช้เครื่องมือพิเศษที่เขาเรียกว่าตัวอะแดปเตอร์นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ตรงนี้มี ใช้สำหรับการกดปลายท่อลงไปเพื่อทำการบานแฟร์ 2 ชั้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีตัวอะแดปเตอร์เนี่ยเราก็จะใช้วิธีการ ค้อนเนี่ยตอกปลายท่อเนี่ย ให้โค้งลงเข้าไป แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้ ตัวบานแฟร์แบบกดหรือเป็นแบบลูกเบี้ยวขันเข้าไป เพื่อต้องการทำให้เป็น2ชั้น แต่วันนี้จะ สาธิตการใช้เครื่องบานแฟร์ ที่เป็นแบบลูกเบี้ยวนะครับ เราจะเริ่มการทำการบานแฟร์นะครับ เริ่มแรกเราก็จะเตรียม ท่อทองแดง ที่ใช้ในการบานแฟร์2ชั้นเนี่ยทำการ reamer ซะก่อน เมื่อเราทำการ reamer เสร็จแล้ว ให้นำ เครื่องมือจับท่อเนี่ย นำท่อทองแดงที่ทำการ reamer เนี่ยมาใส่เครื่องมือจับท่อ ปิดล็อก ครับ ความสูง ของท่อที่ สูงขึ้นมาจากเครื่องมือจับท่อเนี่ยให้สูงกว่าเหรียญ5 บาทนะครับ พอประมาณนะครับ สูงกว่าเหรียญ5 บาทนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นขันเครื่องมือจับท่อเนี่ย ให้แข็งเพื่อจับท่อ ขันให้แข็งให้เราเตรียม ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยสวมเข้าไปที่ ท่อทองแดง เราเอา เครื่องมือบานแฟร์แบบชั้นเดียวมาใส่เข้าไปนะครับให้ตรงกับ ตัวอะแดปเตอร์ บิดล็อก แล้วค่อยๆขันไป เมื่อขันลงไปแล้วให้เราบิดกลับ จะเปิดขึ้นมานะครับ สังเกตว่า อะแดปเตอร์เนี่ยเวลากดลงไปแล้วเนี่ยปลายท่อเนี่ยมันจะโค้งเข้าใน นะครับหลังจากนั้นเรา ปลด ท่อเนี่ยออกมาก่อนเปิดเครื่องมือ นะครับ เราจะใช้ผสมผสานกันนะครับเราจะพาไปใส่ในตัว เครื่องมือบานแฟร์ชั้นเดียว แบบลูกเบี้ยว นะครับแล้วกด หลังจากนั้นเราเลื่อน หัวบานแฟร์ที่เป็นแบบลูกเบี้ยวเนี่ยกดแล้วก็ ล็อกตำแหน่ง นะครับ แล้วก็จะขัน เสร็จแล้วคลายออก เลื่อนออกมา ครับ เอาท่อทองแดงออกมานะครับ จะได้ ท่อทองแดงที่เราทำการบานแฟร์ 2 ชั้นนะครับหลังจากนั้นเรานำ ตัว ยูเนียนเนี่ยมาประกบดูนะครับ จะออกมาลักษณะนี้ ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ เต็มหน้า นะ เรา เอาแฟนัทใส่เข้าไปนะครับ ต่อสวมนะครับ วิธีการต่อสวมนะครับให้เรา เอา ท่อทองแดงเนี่ยประกบก่อนแล้วก็ ค่อยขัน นะครับ จะออกมาลักษณะนี้ นะครับต่อไป นะถ้าเราไม่มีหรือ เราไม่ได้นำอะแดปเตอร์ไป ในการปฏิบัติงานเนี่ยเราจะใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการ ใช้ค้อนเนี่ยตอกท่อทองแดงที่ปลายมันนะครับ ครับ เราก็เตรียม ท่อทองแดงที่จะ ทำการบาน2ชั้นเนี่ยทำการ reamer ซะก่อนนะครับ Reamer เสร็จแล้วก็จะใช้เครื่องมือจับท่อนะครับ มาใส่ ความสูงก็พอประมาณสัก ประมาณ 5 มิลนะครับ ประมาณ 5 มิล สูงและหลังจากนั้นเราใช้ค้อน ตอกไปที่ปลายเบาๆนะครับค่อยๆตอก ให้ปลายมันโค้ง ปลายท่อทองแดงเนี่ยโค้งเข้าหา ค่อยๆเบาๆนะครับ อย่ารีบร้อน วิธีนี้จะช้าหน่อยนะครับ แต่ก็สามารถจะ ทำให้เป็นการบาน2ชั้นได้นะครับแต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ต้องใช้ ประสบการณ์หน่อยหนึ่งนะครับ ในการบานลักษณะนี้ ไม่นั้นแล้วมันจะออกมาไม่สวยนะครับ ค่อยๆทำไป หลังจากนั้นเราตีได้เสมอนะครับ นี่เราเตรียมท่อทองแดงที่จะทำการบาน2ชั้นนะครับโดยการใช้ค้อนตอกที่ปลายมันนะครับหลังจากนั้นเราก็จะ ปลดท่อออกมามาเข้า เครื่องมือ บานแฟร์นะครับแบบลูกเบี้ยวนะครับใส่เข้าไป ความสูงยังคงเดิมอยู่ เราก็วัดนะครับ ประมาณนี้ แล้วล็อก ครับ เลื่อน ให้ลงล็อกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขัน ลงไป นะครับจะออกมา สวยเหมือนกันนะครับออกมาลักษณะนี้ ครับหลังจากนั้นเรานำท่อทองแดงที่ทำการบาน2ชั้นเนี่ย มาต่อ เข้ากับ service valve นะครับ service valve นี้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ตรงนี้เราสามารถขันได้แข็ง นะครับ วิธีการบานแฟร์ 2 ชั้นเนี่ย ทั้งใช้อะแดปเตอร์ และก็ใช้ค้อนตอกปลายท่อทองแดงให้โค้งเพื่อต้องการทำบานแฟร์ 2 ชั้นคลิปต่อไปจะเป็นการสาธิต การดัดท่อทองแดง ขอฝาก กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ด้วยครับขอบคุณมากครับ